เฮ็ดปลาร้าเด้อนี่จ้ะเด้อ ล้างทั้งหมดเลยนะ จักน้ำล่ะ หกเจ็ดน้ำพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่เกลือไป 1 โล 2 โล 3 โล ใส่เกลือไป 4 โลจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ทั้งล้างน้ำเกลือออกก็พองกันเด้อ ทั้งล้างน้ำเกลือออกตั้งบักหลายเทื่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ล้างน้ำเกลือออกสามน้ำสี่น้ำ แล้วก็มาล้างน้ำอีกหกน้ำพ่อแม่พี่น้องจ้า เอามันคักๆ มันเฮ็ดปลาร้าจ้ะพุ่น สิคนเข้า คนเข้ากันจักบาดกัน เป็นไงจ้ะ โอ้ ออกกำลังกายคักเว้ย พุ่นน่ะ ใส่เกลือทั้งหมด 4 โล เกลือ 5 โล จะสิใส่มันหมดอีกละ จะย่านปลามันเน่า ใส่เกลือให้มันพอเนาะ อู้ เจอเลยเฮ็ดปลาร้า สาธุ เป็นเห็นได้จะเน่าแล้วเสียดายคักเด้อนี่ <laughs> ถ้าเน่านี่พอแห้งเลยนี่ ตัวนี้เอาออก ใส่กระตาไว้ ถังไว้ ปลาทั้งหมดนี่ประมาณสัก 25 โลเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือไป 5 โลพอ โอ้ย ลงถังแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะฉะนี้หวังว่าสิบ่เค็มนะ เออ หวังว่าสิบ่เน่านะปลานะ ใส่เกลือว่าพอดี พอดี พอดีละจ้ะ ไป อีก 3 เดือนจั่งมาพ้อกัน จั่งมาใส่เอาข้าวคั่วใส่เนาะจ้ะ หรือจั่งใด เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งกันยูทูบอันสำหรับท่านที่เพิ่นเฮ็ดปลาร้าอยู่คือกันจ้ะ ปิดฝาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะ โอ้ย เมีย เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาถุงดำครอบอีกต่างหากพุ้นน่ะ เฮ้ย ให้เบิ่งแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนต่อไปจ้า ให้เบิ่งแค่นี้ละจ้ะ จะไปเก็บไอ้กวาดก่อน อุ้ย หกอุ้ยอะยะเลย ต้มยำปลาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ต้มยำปลา พุ้นน้ำเดือดพุดๆ เลย พุ้นน่ะปลาน่ะ ไข่เต็มท้องแต่ละโตจ้ะ พุ้นมีตั้งแต่ไข่นะ ไข่เต็มท้องทั้งนั้นเลยจ้ะ บ่เอาหัวออก รสชาติมันอยู่ที่หัวจ้ะ เอาแต่ไส้มันออกกับขี้มันออก ไข่เต็มท้องอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลย ต้มก่อน สิได้เฮ็ดดีบ่แนวกินน่ะพุ้นน่ะ ทั้งป๋าทั้งหลานพุ้นน่ะ ทั้งอยากให้อุ้ม พุ้นน่ะจ้ะ กำลังเฮ็ดต้มน่ะ น้ำเดือดพุดๆ จั่งสิให้อุ้มเด้เดี๋ยวนี้ สิได้กินง่ายบ่ข้าวมื้อนี้ พุ้นน่ะ เสียหาย หาย เห็นอยากเบิ่งกล้องนำ <laughs> เอ้ย เซรุสกะซีสแกต <laughs> หายว่าสิเสียหายพุ้นน่ะ หาย <laughs> บ่ได้กินดีดอกข้าวมื้อนี้ค่ะ กินข้าวน่ะ กินข้าวเหนียวน่ะ ฝรั่งข้าวเหนียวค่ะ อยากกินข้าวเหนียวว่าซั่น เอ้ย โอ้ยยัง ไปกินข้าวเหนียวโฮโฮโฮ หุงข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้หุงข้าวอยู่ เป็นลิตรเป็นลิตร อยากหยอกยาย ไหนจ้า แต่จะเป็นความจริงแล้ว เห็นว่าสีสันสวยสดงดงามบ่จ้ะ ขนาด ไข่เต็มท้องอยู่จ้ะ บ่ได้กินข้าวดอก ให้เบิ่งแค่นี้แหละ ฟิสฟิส ไปส่งหลานก่อนจ้ะ พุ้น บ่ได้กินง่ายดอก มันบ่ได้กินโซ่ซ้ำ